สู่ผู้สุขคนครับผม มื้อนี้ ก็สิมาสรุป เลขเด็ดเลขดังโค้งสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะ เด่นตัวใดมาตัวนั้นเด่นตัวใดมาตัวนั้น เนาะพี่น้องเนาะ เอา มาละพี่น้อง เอฟ ซี ที่ถามหาที่รอคอยกัน เพราะว่ามันโค้งสุดท้ายแล้วจอจันเข้ามาแล้ว ห้อมแล้วพี่น้องให้มันดำให้ดำหน้าก็ได้ งวดวันที่สองมกราคมสองห้าหกเก้าเด้อพี่น้องเด้อเขียนเตรียมไว้แล้วพี่น้องเพราะว่าคลิปมันกี่ยาว พี่น้องมาเบิ่ง พี่น้องบ่ต้องเบิ่งหลายเนาะพี่น้องเบิ่งสองงวดก็พอละ ย้อนหลัง เอฟ ซี ที่เพิ่นติดตามเพิ่นรู้จักกันอยู่แล้วล่ะ อันนี้หนึ่งธันวาเด้อพี่น้องเด้อหนึ่งธันวา เลขเด่นสองกับสามกับมาสองกับเข้าหาสองเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเอาเลขเด่นมาจับใส่ตัวร่องนี่เห็นบ่ตัวร่องนี่ นี่ เห็นบ่เอาเลขเด่นมาใส่เข้าหาสองเด้อพี่น้องเด้อ อันสิบหกธันวา ใช่ละสิบหกธันวา โอ้พี่สิบหกธันวาเนาะพี่น้องเนาะอันนี้มันพฤศจิกาอีหยัง บ่เคยหลุดเด้อพี่น้องเด้อ บ่เคยหลุดเด้อ อันนี้พฤศจิกาตรงนี้อันนี้หนึ่งพฤศจิกาโอ้มันหลายบ่ต้องเบิ่งพี่น้องเข้าทุกงวดบ่เคยหลุด อันนี้หนึ่งธันวาเข้าหาสอง เอาไว้นี่ก่อน สิบหกธันวาเข้าฮอดสามตัวคนพี่น้องนี่เบิ่งเอา เอฟ ซี เขามาใหม่เฮาไปเบิ่งคลิปย้อนหลังเลยเด้อ อันนี้มาเขียนเอาดอกนี่บ่ได้จับคู่ให้เด้อพี่น้องเด้อ ทุกงวดที่บ่จับคู่ให้ให้พี่น้องเขาจับเอามัก ชอบตัวใดก็จับเอา สิบหกธันวานี่หกกับห้านี่ เลขเด่นนี่เห็นบ่มาหาบ่ เอามาจับใส่ตัวร่องก็คือเข่าเลยพี่น้องเห็นบ่นี่ แปดเก้าห้าเห็นบ่นี่แปดเก้าห้าเด้อ เอาบ่เว้าหลายใหญ่ห่างพี่น้อง บ่ให้บ่เว้าหลาย เอาไว้ก่อน ทุกอาจารย์ทุกสำนักเด้อพี่น้องเด้อ ที่สรุปทุกอาจารย์ทุกสำนักเลยล่ะ แล้วก็คิดเทียบให้พี่น้องเขาเบิ่งใช้น้ำกันเลขจับคู่กี่บ่อ่านกี่อ่านตะเลขเด่น นี่ กี่อ่านตะเลขเด่นได้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเขาเห็นบ่ บ่คักสรุปเลขเด็ดเลขดัง อ๋อมันหลายเนาะพี่น้องมันหลาย ใส่ละตัว เลขลับกทมให้สี่กับศูนย์เราศูนย์ก่อน สี่ ศูนย์กับสี่ นี่ จะไปเร็วแน่ที่พี่น้องเอ้ย เลขจับคู่บริอ่านเด้ เสี้ยนมันหน้าบนห้าสิบ่แยกเด้อพี่น้องเด้อ บนห้าล่างสี่ สิบ่แยกบนแยกล่างเด้อบางอาจารย์เพิ่นสิให้เป็นบนล่าง อันนี้เพชรพารวยดอกพี่น้องนี่ให้สี่กับห้านี่ สี่ สี่กับห้านี่ โค้งสุดท้ายแล้วฟันตัวเดียวเน้นตัวเดียวเลย ห้าศูนย์ พ่อวิชัย บนให้สาม ล่างศูนย์ ของพ่อวิชัยนะพี่น้องได้ไปสองวันแล้วไปไปซ้ำโค้งสุดท้าย อันนี้ของ เพื่อนสร้างเพื่อนสร้างคมให้มาได้พี่น้องได้ให้หก อันนี้ของสร้างคมให้สามกับสี่ สาม สี่ อันนี้รับสร้างคมให้สามตัวเดียว พี่น้องเขาแคปหน้าจอเอาเลขจับคู่นะ เพราะว่าขี้อ่านตะเลขเด่น ปูสี พระธุดงค์ พระธุดงค์เพิ่นให้เด่นหาตัวเดียว สายวิ่งสายแลนได้เพิ่นเด่นหาตัวเดียว เป็นบนล่างได้พี่น้องได้อ อันนี้ปูสามแปด อันอันนี้ลูกสาวปูสามแปดให้หนึ่ง หนึ่งกับศูนย์ ลูกสาวปูสามแปด อันนี้ปูสามแปดนี่โค้งสุดท้ายปูให้หนึ่ง ล่างให้สาม อันนี้ให้ต้องว่าบัดให้อันสอง อันนี้ของแม่ค้าดอกนี้ไม่ต้อง อันนี้ของแม่ค้า ของเสี้ยนหยวนนี่ เลขหลายตัวอยู่ ให้หกกับเจ็ด ให้เลขหลายตัวแต่ว่ากับเขาทุกงวดมันหลาย เสี้ยนหยวนนี่ คนสารคามหกกับสาม หก สาม คนอุบลให้ แปด ล่างห้า อันนี้ของพ่อแต้มนี่ บนบนแปด ล่างเก้า ของพ่อแต้มมันนี่ อ๋อคือบ่คือกัน อันนี้ก็บน อันนี้บนมันสามกับสี่ตัวนี้ กับวันที่สองกับวันที่สอง เอา อาจารย์ไก่ให้เก้า สี่ ห้า เพิ่นให้วิ่งมีสามตัวแต่ว่าเพิ่นเน้นเพิ่นเน้นอยู่พี่น้องหลักสิบของเพิ่นของอาจารย์ไก่ คนลึกลับ ให้แปดตัวเดียว แปดตัวเดียวบนล่างคนลึกลับ เลขวิ่งเงินล้านให้เก้า เก้ากับสี่ เลขวิ่งเงินล้าน พ่อจิตให้สามกับเจ็ด ให้เจ็ด ให้สาม พ่อจิตเด้อพี่น้องเด้อ ปู่ขอนแก่นให้แปดกับสาม แปด สาม รับม้าแดงรับม้าแดง เลขวิ่งไม่เคยหลุดให้แปด ให้แปดกับห้า ถ้าเพิ่นให้มานี่ สี่งวดบ่เคยหลุดเด้อนี่ ปู่ธุดงค์บ่มีเลขวิ่งเด้อพี่น้องเด้อปู่ธุดงค์บ่มีเลขวิ่ง พี่น้องแคปหน้าจอท่านบ่เนาะ เซียนเทพให้หกกับเก้า เก้า หก ไปเร็วเนี่ย พอวันเลขวิ่งก็เก่งคักบ่หลุดจักงวด บนเจ็ด บนเจ็ดกับเก้าเนาะอันนี้เก้า อันนี้เจ็ด ล่างสามตัวเดียว พอวันเลขวิ่งกับบ่เคยหลุดคือกัน อาจารย์ยุทธห้ากับสี่ สี่ ห้า แม่ค้าลูกชิ้น บ่มีเลขเด่น คนขอนแก่นสามกับศูนย์ สาม ศูนย์ ของยายนง เก้ากับสาม ยายนงเก้ากับสาม พ่อผู้ใหญ่ ป้าของพ่อผู้ใหญ่เข่าสามงวดได้พี่น้องเลขจับคู่นะแคปหน้าจอได้ หก หกกับเจ็ด พ่อผู้ใหญ่เข่าสามงวดละ เส้นผาสุกสามกับห้า สาม ห้า พ่อยาสามกับแปด แปด สาม เสียนตาทิพย์สามกับศูนย์ สาม ศูนย์ พ่อช่วยบนหก พ่อช่วยหก กับเก้า พ่อช่วยหกกับเก้า หวยซอง วี ไอ พี บนสาม ล่างเก้า ปูเจ็ดสอง บนศูนย์ ศูนย์ศูนย์กับเก้า ล่างนี่สาม เพราะว่าปูเด่นสามมันสองสามสี่ได้มันวิ่งสามตัวบ่ได้แต่ว่าปูก็เน้นอยู่ ปูศูนย์เจ็ดสูตรทำเงินแปดตัวเดียว แปดตัวเดียวปูสายตัด อันนี้ก็ของพ่อแต้มชุดล่างให้สาม ชุดล่างพ่อแต้มให้สามเขียนนะเนาะพี่น้อง พอสั่งบ่มีเหล็กเด่นนะพี่น้องได้อ เสี้ยนทุ่งฝน ให้สาม สามกับหนึ่ง ปาดสองว่ามีจักแต้มจากคะแนนเลย สองว่ามีจักแต้มจากคะแนนเลย เลขมีที่มาให้เก้ากับสาม เก้า สาม เมดละพี่น้อง พี่น้องเขาแคปหน้าจอได้เลขมีที่มา บ่เคยหลุดได้นี่เลขในตารางนี่ พี่น้องเขาแคปหน้าจอ เมื่อทุกอาจารย์ทุกสำนักแหละพี่น้องมาเบิ่ง เลขเด่นมัน มาเบิ่งตัวเด่นมาเนี่ย ศูนย์ได้หก หนึ่งได้สาม หนึ่งอ่อนเนี่ยที่มา สองนี่บ่มีเลยพี่น้อง สามนี่ สามนี่ได้สิบเจ็ดเลย สามนี่ได้สิบเจ็ดเลยพี่น้อง สี่ได้สี่ได้เจ็ด ห้าได้แปด หกได้หก เจ็ดได้สี่ แปดได้เจ็ด เก้าได้สิบ นี่ มาเบิ้งบาทนี่ สามนี่ที่มาแห้งสิบเจ็ดนะ สาม สามได้เจ็ด เก้าก็ได้สิบพุ่นสามกับเก้าบาทนี่ สามกับเก้าเด้อพี่น้องเอ้ย ตัวเด่น เด่นสามกับเก้า มานี่ตัวร่องมานี่ สามกับเก้าแปด แปดกับเจ็ดสี่กับเจ็ด หกหกนี่มีหก ห้านี่ก็มีแปดตัวนี้แปดเอาก็เดียวให้เก่า เป็นตัวรองให้เก่าพี่น้องห้า สี่เก่าแล้ว ศูนย์ก็มีหก หกก็มีหกเอา เอาเอาหกเนาะพี่น้อง ศูนย์บ่เอามันสิหลายตัว นี่แหละพี่น้องตัวร่อง เขาเอาเลขเด่นมาจับใส่ตัวร่องนะพี่น้องเด้อ บ่เคยพลาดเลยล่ะ บ่จับคู่ให้เด้อพี่น้องเด้อพี่น้องเฮามักตัวใดชอบตัวใดจับเอาเนี่ย สามสี่สามห้าสามแปดสามหก เก้าสี่เก้าห้าเก้าห้ามันออกแล้วเฮาก็บ่เอาเฮาเก้าแปดเก้าหกนี่เอาตัวเด่นมาจับใส่ได้พี่น้องเด้อ ตามนี่แหละพี่น้องเนี่ย แต่ว่าสามนี่ที่มาแห้งคัก หรือว่าเก้ากับสามขี่มาน้ำกันก็จับได้ได้พี่น้องเด้อ เลขเด่นก็มาน้ำกันได้ พี่น้องเขาจับเอาเด้อมักตัวใดชอบตัวใดก็ได้ เขียวสามสี่สามห้าสามหกสามแปดก็จับเอา เก้าสี่เก้าห้า เก้าแปดเก้าหกก็จับเอาหรือว่าเขียวสามเก้าเก้าสามก็จับเอา มักตัวใดชอบตัวใดก็จับเอาเอาไปพิจารณามา ขั้นมาก็จะจัดมาเข้ากับพานเนาะพี่น้องตัวเลขเป็นแค่แนวทาง อ่ะ ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆกันปีใหม่นี่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยได้พี่น้องนะสวัสดีครับผม